สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาเล่นเกมดัมมี่แลนด์กันนะคะทุกคนวันนี้ก็มาปัสสล็อตกันเหมือนเดิมนะคะทุกคน ทุกคนถ้าเรา เสียงแปลกๆก็ขออภัยด้วยนะคะเราไม่สบายนะคะทุกคน โอเคทุกคนเล่นกันไปดิ ไม่มีงบ สิบ เอ็ม เองอ่ะ เล่นมาจองดีกว่า อยากเห็น scatter ดำ มา ไปสี่หมื่นพอนะทุกคน โอเคค่ะก่อนที่จะไปเริ่มก็บอกก่อนว่าเกมนั้นไม่เรียนเป็นเกมเล่นฟรีไม่เกี่ยวกับเว็บพนันนะคะทุกคนโอเคเราเป็ดไปสี่หมื่นนั่นแหละโอเค ไปเลยร้อยหมุน scatter ดำ ต้องมาแล้วอ้าวนี่ไง อ้าว อาจจะยัง
五条。
อุ้ย เอ้า ตัวข้างบน
三筒
ขอกำไรบ้างนะวันนี้ไม่ได้ scatter ดำก็ขอกำไรนะสาธุเก้าเก้า มาเกม ว้าว
二筒，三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 筒，
โอ้ย scatter ไม่มาสิ
八万，二条，五条，三筒，二筒，
โอ้โหไม่ค่อยจ่ายเลยอ่ะ
二筒，三倍，二筒，两倍，三筒，两倍，八万五条，二筒，
เพิ่มเบ็ดก่อนทุกคนไม่ห้าสิบหมุนไป
二筒，两倍，二条，两倍，五筒，二筒，三倍，五倍，五筒，二筒，三筒，
หนึ่งล้านหมุนได้สิบครั้งเองโอ้ย ฟรีเกมไม่มาเลยนะ
五条，
มามีสติ๊กเกอร์ดำด้วยเนี่ยโอ้ทุกคน
五筒，三筒，两倍，三筒，两倍，八万五条，三筒，
สติ๊กเกอร์อีกตัวหนึ่งโอ้โดนไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย
八万，两倍，
อีกห้าสิบหมุนไป เฮ้ย ได้ scatter ดำด้วย ได้เท่าไหร่อ่ะ ห้าล้าน ไปไปคูณหนึ่งช้าๆไป ว้าว ว้าว โอ้ยไม่จ่ายไหม
二条
ไม่จ่ายอยู่ โอ้ย ห้าเอาไหล ได้สองด้วยอุ้ยไหลต่อ ลดนะเฮ้ยสิบล้านแล้ว ไหลอีกได้ไหม อู้ ลดเลยล่ะ เฮ้ยขออีก
二筒，五条，二条。
สามสามโอ้ย ทำไมไม่ลงช่วงแรก หมด ไปสิบสามล้านทุกคน โอ้ยได้กำไรตั้งเจ็ดล้านเนี่ยโอเคโอเคโอเคพอเลิกเล่น โอเคทุกคนเราไปดูโค้ดกันดีกว่า ได้กำไรนะได้ scatter ดำด้วยเลิศเลยล่ะ โอเคนี่นะคะโค้ดของวันนี้คือ เจ แปด คิว เอส เอ็กซ์ ดับเบิลยู เอ ดี นะคะทุกคน ถ้าใครไม่ทันก็ย้อนคลิปกลับไปดูนะคะโอเคค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคนวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย